สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอภูมิปัญญาพื้นบ้านใกล้ตัวนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราเลือกในวันนี้ก็คือหวดนึ่งข้าวครับ ซึ่งมีสมาชิกกลุ่มดังต่อไปนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายทิวาพัฒน์ รัตนศรีวงษ์ ชั้นม.6/5 เลขที่ 15 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรฉัตร บันทราช ชั้นม.6/5 เลขที่ 18 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายปวรปรัชญ์ นิยมเหลา ชั้นม.6/5 เลขที่ 21 ครับ
หวดคืออะไรนะครับ หวดเนี่ยถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนในภาคอีสานนะครับ โดยหวดทำมาจากการสานด้วยกก ผือ หรือไม้ไผ่นะครับ โดยจะมีลักษณะการสานที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับ พื้นที่นั้นๆ ท้องถิ่นนั้นๆนะครับ แต่มีวัตถุประสงค์ในการใช้งานที่ คล้ายคลึงกัน โดยการใช้งานหลักๆของหวดเนี่ย เราจะใช้คู่กับหม้อนะครับ เราจะใช้ในการหุงข้าวเหนียวหรืออุ่นข้าวเหนียวนะครับ นอกจากการใช้หวดเพื่อ หุงข้าวเหนียวแล้วเนี่ย ก็ยังมีการใช้งานในรูปแบบอื่นๆที่ต่างออกไปในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยด้วยกันนะครับ ไม่จำกัดว่าต้องใช้แค่ในภาคอีสานเท่านั้น
ครับ ถ้าถามว่าหวดเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างไรนะครับ ก็คือ เพราะว่า หวด มันมีการ สืบทอดภูมิปัญญาสืบทอดองค์ความรู้ต่อกันมาตั้งแต่โบราณกาลจนมาถึงปัจจุบันก็ยังมีการใช้งานกันอยู่ทั่วไปเป็นอุปกรณ์หลักอุปกรณ์พื้นฐาน อุปกรณ์สำคัญในครัวเรือนของ ภาคอีสานหรือแม้แต่ทั่วทั้งประเทศในการหุงข้าวเหนียวขึ้นมารับประทานนะครับ โดย สิ่งที่ ทำให้มันเป็นภูมิปัญญาได้ เพราะว่า มัน สะท้อนคุณค่าคุณลักษณะของ การที่ บรรพบุรุษของเรามี องค์ความรู้มีความสามารถมีความเข้าใจในสภาพแวดล้อม และก็ สิ่งต่างๆ วัสดุต่างๆรอบตัวในการนำมาประดิษฐ์จักสานสิ่งนี้ขึ้นมา โดยประการแรกก็คือมัน คือไอ้เจ้าหวดเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมา ด้วยวัสดุที่หาได้ง่ายมากๆ มันอยู่รอบตัวของ ทุกๆคนนั่นก็คือพวกไม้ไผ่หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ คือมันหาได้ง่ายมากๆ แล้วก็ แถมใช้ได้ดีด้วย ต่อมา คือมัน เจ้าหวดเนี่ยมัน มีการออกแบบที่จากที่ เห็นคือมันเรียบง่ายมากๆ มันลักษณะทรงกระบอกแบบนี้ ซึ่ง ถึงมันจะเรียบง่ายแต่ว่ามันสามารถใช้งานได้แบบมีประสิทธิภาพเกินคาด มากๆ เพราะว่า รูปทรงกรวยของหวดช่วยกระจายความร้อนไอน้ำได้ดีทำให้ข้าวเหนียวสุกอย่างทั่วถึงนั่นเองนะครับ และยังสามารถ นึ่งปริมาณมากๆได้โดยไม่ต้องกวนหรือเปลี่ยนหม้อบ่อยๆนั่นเองครับ และสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวการันตีอย่างแน่นอนว่าไอ้เจ้าหวดเนี่ยยังคงเป็น ภูมิปัญญานะครับ นั่นก็คือการที่ยังคง พบเห็น ผู้คนมากมายที่ยังคงนิยมใช้หวดในการนึ่งข้าวเหนียวอยู่นั่นเองครับ เพราะว่าภูมิปัญญาก็คือการสืบทอดองค์ความรู้ต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเองครับ
ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้งานหวดนะครับ ซึ่ง หวดของเรานั้นไม่มีวิธีการใช้ที่ แบบ เอาใหม่ ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้งานหวดนะครับ ซึ่งหวดนั้นไม่มีวิธีใช้ที่ตายตัว ซึ่งคนเราจะเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น นึ่งข้าว หรือว่าอุ่นข้าว ซึ่งคนเราส่วนใหญ่จะเอาไปนึ่งข้าวซะส่วนใหญ่นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราจะมีเจ้าสองตัวนี้คือเป็นหม้อนึ่งแล้วก็หวด ในขั้นตอนแรกเราจะเติมน้ำลงไปในหม้อนึ่งก่อน ประมาณ 1 นิ้วชี้ 1 นิ้วชี้ของผมก็คือประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะเอาหวดมาตั้งไว้บนหม้อนึ่งอย่างนี้ แล้วก็ไปตั้งบนเตาแก๊สอีกทีนึง ในขั้นต่อมาเราจะเอาข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้ประมาณ 20-30 นาที เอามาใส่ในหวดก็คือใส่ในนี้ จากนั้นก็ปิดฝาตั้งไฟไม่ต้องแรงมากประมาณไฟกลาง หรือว่าไฟแรงก็ได้ถ้าใครเป็นคนใจร้อน แต่ถ้าไฟแรงก็ ข้าวก็จะสุกในประมาณ 10-15 นาที แต่ว่าถ้าเป็นไฟอ่อนก็จะ 10-20 นาทีประมาณนี้ แล้วแต่ชนิดข้าว และแน่นอนมันจะมีอีกวิธีหนึ่งคือการวิธีนึ่งข้าว นึ่งข้าวก็ใส่น้ำเหมือนกันเลย ใส่น้ำเหมือนกันเลย ไม่มีอะไรเลย จากนั้นเราจะใช้ข้าวที่เย็นแล้วหรือว่าข้าวเก่าของเรานำมาใส่ในนี้ นึ่งสักพักหนึ่งประมาณ 1-2 นาที หรือว่า 3-4 นาทีก็แล้วแต่ให้ข้าวมันนิ่ม แล้วก็พร้อมกลับไปรับประทานใหม่อีกรอบนึง นี่แหละครับวิธีการใช้หวด
หัวข้อสุดท้ายของเรานะครับก็คือการอนุรักษ์ภูมิปัญญานั่นเอง โดยการอนุรักษ์หวดหลักๆที่พวกเรา คิดไว้นั่นก็คือการส่งเสริมการถ่ายทอดครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรมในชุมชน หรือการแข่งขันออกแบบลายหวดเป็นต้น เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ หรือการทำสื่อภาพหรือวิดีโอเช่นคลิปนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการสนับสนุนผู้ผลิตในท้องถิ่น ด้วยการสร้างสหกรณ์หรือชมรมเพื่อให้ผู้ผลิตรวมตัวกันและจำหน่ายในราคาที่เหมาะสม การอนุรักษ์หวดนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยให้ยั่งยืนต้องอาศัยทั้งการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย การส่งเสริมช่างฝีมือในท้องถิ่น และการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ ภายใต้แนวคิดที่คำนึงถึงความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมและสังคม การประสานภูมิปัญญาท้องถิ่นกับความคิดสร้างสรรค์จะช่วยให้หวดยังคงมีบทบาทสำคัญในชีวิตและวัฒนธรรมของคนไทยต่อไปครับ
เอาละครับสำหรับวันนี้กลุ่มของผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
<laughs>
Chegou agora a festa no Brasil.